สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมวินโมจิโต้นะครับ ก็ คุย หลังและก่อนเกมนะครับ Euro 2020 นะครับ ในคืนวันนี้นะครับ กับเมื่อคืนนี้นะครับ นะ ก็ขออนุญาตนะครับ นี่ มีประเด็นเราชอบประเด็นเยอะๆ <laughs> พอดีหิวพอดีกระหายนะครับกระหายนิดหน่อย ยังดื่มน้ำดำนะครับ เรื่องน้ำมีประเด็นกันอยู่นะ ผมไม่เล่าข่าวเรื่องนี้ก็แล้วกันไม่คุยเรื่องนี้นะครับ ผมจะไม่คุยนะครับ ก็เมื่อคืนนะครับมี2คู่นะครับ2คู่กรุ๊ปเดียวกันเลยนะครับกรุ๊ปเดียวกันทั้งคู่นะครับ แล้วก็ เป็น Group of Death นะครับ Group of Death ก็คือเมื่อคืน ฮังการี เปิดบ้านนะครับพบโปรตุเกสนะครับแล้วก็ในเวลา 5 ทุ่มนะครับแล้วก็รอบคู่ดึกนะครับ ตี 2นะครับฝรั่งเศส เจอเยอรมนีนะครับนะครับก็ ทั้ง2คู่นี้นะครับอยู่ใน Group of Death นะครับ Group of Death อยู่ในกลุ่ม อยู่ในกลุ่ม F ด้วยกันทั้งคู่นะครับนะ ก็ คู่แรกนะครับเวลา 5 ทุ่มเนี่ยฮังการีพบโปรตุเกสนะครับก็อย่างที่คาดเดากันไว้นะครับ คร่าวๆก็คือนักเตะโปรตุเกสเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าเยอะเลยนะครับนะแต่ในรูปแบบเกมเลยออกมาแล้วเนี่ย ฮังการีสู้ได้นะยันสู้ได้จนถึงนาทีที่84เลยนะครับครึ่งแรกเสมอกัน0-0นะครับ นะเกมนี้ออกมาครึ่งแรกเสมอกันที่0-0นะครับ แล้วก็ครึ่งหลังมานะครับจนกระทั่งถึงนาทีที่84นะครับ ผัดกันรุกผัดกันรับโดยที่โปรตุเกส บุกมากกว่านะครับบุกมากกว่าแล้วก็ครองบอลมากกว่านะครับ 70% ต่อ 30% นะครับนะฮะ แล้วก็ เป็นประตูนะครับ เป็นประตูลูกแรกเนี่ยลูกที่เป็นประตูก็คือว่า บรูโน่ เฟอร์นันด์สนะครับจากทาง วิงด้าน ปีกด้านขวานะครับ พยายามจะ assist ไปให้เพื่อนนะครับแต่บอลไปโดน ทางผู้เล่นของทาง ฮังการีนะฮะแล้วฉลับไปโดน <laughs> ไป โดนกองไปที่เข้าเท้ากองหน้าของทางโปรตุเกสนะครับเข้าเท้าของทางหน้ากองหน้าโปรตุเกสงั้นก็ไม่เหลือนะครับ ซัดเข้าประตูไปแล้วก็ลูกนี้ก็ไม่ได้ซัดเข้าประตูตรงๆก็ไปฉลับอีกฉลับผู้เล่นกองหลัง ของทางฮังการีอีกแล้วก็เป็นประตูนะครับนะในนาทีที่84นะครับนะก็คือ ราฟาเอล คูไลลูนะครับเป็นคนทำประตูได้นะครับนะนำโปรตุเกสนำไป1-0นะครับต่อมานะครับต่อมา ได้ลูกจุดโทษนะครับโปรตุเกสได้ลูกจุดโทษนะครับนะโดยวิลลี่ออบานนะครับของฮังการีนะครับนะกองหลังนะครับหมายเลข6นะครับ ทำฟาวล์ในขอบเขตโทษนะครับได้รับใบเหลืองไปแล้วก็ผู้สังหารจุดโทษก็คือ โรนัลโดนะครับ นะฮะก็ไม่พลาดนะครับยิงเข้าประตูไปนะครับนำขึ้นนำทิ้งห่างไป2-0นะครับ ก็ฮังการีก็ยังสู้อยู่นะ ฮังการีก็ยังสู้อยู่นะครับจนกระทั่งถึงนาทีนะครับที่90+2นะต่อทดเวลาบาดเจ็บนะครับ90+2ผู้ปิดฝาโลงให้ ฮังการีนะครับ ปิดฝาโลงฮังการีได้ก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับนะ ยิงเข้าไปนะครับ ทำให้ โปรตุเกสชนะไป3-0นะครับนะแล้วก็ จากนัดเมื่อคืนนี้ทำให้คริสเตียโนโรนัลโดเป็นผู้เล่นนะครับเป็นผู้เล่นในศึกนะครับยูโรนี้นะครับที่ยิงประตูได้มากที่สุดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ นะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันวันหน้าวันนี้จะรีบไป โดยด่วนเลยครับคู่นี้ก็ผ่านไปคู่ต่อมานะครับคู่ดึกเลยนะครับคู่ดึกเลยเนี่ยหลายๆคนเฝ้าจับตาดูนะครับเพราะอาจจะเป็นถึงว่าเปรียบเทียบชั้นเชิงใครจะได้เป็นแชมป์เลยนะครับเพราะว่าเป็นการพบกันระหว่างฝรั่งเศสกับเยอรมนีนะครับคู่นี้เนี่ยโดยชั้นเชิงแล้ว โดยจากผู้เล่นแล้วการจัดทีมผู้เล่นเอ่ยอะไรต่างๆเอ่ยโค้ชเอ่ยอะไรต่างๆนะครับผู้รักษาประตูก็เก่งทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนการแข่งขันเนี่ยห่างกันชั้นเชิงห่างกันไม่เยอะโดยจากทีมแผนการเล่นเอ่ยแล้วก็ ผู้เล่นเอ่ยนะครับแต่พอลงสนามแล้วเนี่ย ฝรั่งเศส เล่นดีกว่าเยอะเลยนะครับเล่นดีกว่าอย่างมากเลยนะครับแล้วก็บุกได้ดีกว่าคมกว่าด้วยนะครับน่ากลัวกว่าแต่ ผลมันออกมาแค่1-0นะครับ เรามาดูกันจากสถิตินะครับมาดูกันที่สถิตินะครับก็ เยอรมันยิงไป10ลูกนะครับ ยิงไป10ลูกเป็นประตู1ลูกแต่เป็นประตูที่ยิงเข้าประตูตัวเองนะ <laughs> นะครับเยอรมันยิง10นะครับยิง10ลูกนะครับเข้ากรอบ1ลูกนะเป็นประตูก็ประตูตัวเองนะครับนะฮะส่วนทางฝรั่งเศสยิงไป4ประตูนะฮะเข้ากรอบไป1ลูกนะครับนะครองบอลเนี่ยเยอรมนีครองบอลเยอะกว่านะครับครองบอลเยอะกว่า แต่ว่าการส่งบอลก็เยอะกว่านะครับความแม่นยำในการส่งบอลเนี่ย ใกล้เคียงกันนะครับเยอรมนี 89% ฝรั่งเศส 82% นะครับนะ ลูกเตะมุมนะครับเยอรมนีได้เตะมุม5ครั้งเนี่ยนะครับส่วนฝรั่งเศสได้เตะมุม3ครั้งนะครับนะแล้วก็มันมีลูกยึดคืนด้วยจาก VAR ด้วยครับมีทั้งลูกล้ำหน้าครับนะ ที่ดึงคืนให้ลูกอีกของคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับที่ถูกยึดคืนไปนะครับจาก VAR เพราะว่าเป็นลูกล้ำหน้านะครับนะไปดูไทม์ไลน์เดี๋ยวไล่ให้ฟังนะครับ คือตอนนั้นผมนั่งดูอยู่เมื่อคืนนี้นะครับก็คือ ลูกที่เป็นประตูเนี่ยนะครับลูกที่เป็นประตูเนี่ย นะครับในนาทีที่20นะครับในนาทีที่20ก็ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดจะเป็น ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิด คิลิยันเอ็มบัปเป้วิ่งมาฮะวิ่งโฉบมาทางด้านหน้าประตูนะครับแต่ไม่ได้เข้าไม่ถึงบอลนะครับเพราะว่า ทาง โยชัวคิมมิสเนี่ย ครับ กะว่าจะเตะบอลนะครับสกัดบอลนะครับให้ออกนอกกรอบประตูนะครับแต่ว่ามันดันพลาดเพราะว่าอย่างอีกเรื่องนึงนะครับก็คือคิลิยันเอ็มบัปเป้ก็จี้เข้ามาแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเวลาตัดสินใจน้อยก็เลย ผิดพลาดนะครับทำเข้าประตูตัวเองไปหลังจากนั้นเกมก็สนุกนะครับเกมสนุกมากคู่เมื่อคืนนี้เกมสนุกมากนะครับแต่ว่าฝรั่งเศสทำได้ดีกว่าบอกเลยนะครับฝรั่งเศส คู่ ทีมนี้น่ากลัวมากนะครับน่ากลัวมากนะครับก็สรุปสกอร์นะครับฝรั่งเศสเอาชนะเยอรมนีไป1-0นะครับ นะ โอเค ข้ามไปเลยนะครับเราข้ามไป มาที่คืนนี้กันดีกว่านะครับเมื่อคืนนี้ไม่คุยมากเพราะว่าหลายๆคนจะได้ชมเกมกันแล้วนะครับ นะ มาดูคืนนี้นะครับเป็นการเตะรอบที่2แล้วนะครับนะฮะ เป็นการเตะในนัดที่2แล้วนะครับนะก็คืนนี้เวลา 2 ทุ่มนะครับฟินแลนด์พบกับรัสเซียนะครับแล้วก็ 5 ทุ่มเนี่ยตุรกีพบกับเวลนะครับแล้วก็อิตาลีพบกับสวิตเซอร์แลนด์ในเวลา 2:00 นนะครับนะ มาดูทางฟินแลนด์กันก่อนฟินแลนด์กับรัสเซียเนี่ยนะฮะ อยู่ในกลุ่ม B นะครับนะ ก็ฟินแลนด์นะครับ แข่ง1ครั้งนะครับชนะมานะครับได้3คะแนนนะครับแล้วก็รัสเซียนะครับ รัสเซียแพ้มานะครับได้ ยังไม่มีแต้มนะครับนะนัดที่แล้วรัสเซียแพ้มานะครับ ฟินแลนด์เนี่ยชนะเดนมาร์กมานะครับรัสเซียแพ้เบลเยียมมานะครับนะฮะเบลเยียมก็มี3คะแนนนะครับนะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับก็ฟินแลนด์กับรัสเซียนะครับ มาดูกันนะครับ <coughs> มาดูการเปรียบเทียบค่าพลังนัดที่2นะครับ ก็คืองานนี้นะครับกุนซือของทางฟินแลนด์ครับอาจจะไม่ได้ใช้งานของยูก้าไลดาร่านะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ต้องเช็คความฟิตก่อนนะครับ แล้วก็จะมีการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ต้องรอเช็คความฟิตของนิโคนะครับ คไลอันโฮนะครับนอกจากนั้นถือว่าพร้อมทั้งหมดนะครับแล้วก็เตรียมส่ง ติมูปุกกีนะครับติมูปุกกีกองหน้าของทางนกขมิ้นเหลืองอ่อนนะครับนะ ดาวยิงของทางนกขมิ้นเหลืองอ่อนนะครับนะ ลง มาทำประตูนะครับน้องใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเนี่ยก็เป็น เป็นทีมเก่าที่กลับเข้ามาใหม่นะครับนะ ก็ แล้วก็โยเอลนะครับโปยานสปาโลนะครับ ฮีโร่ที่ยิงให้นัดที่แล้วนะครับก็ได้ลงเป็นแดนหน้าคู่กับติโมปุกกีนะครับ ก็ขณะที่สตานิสลาฟเซเซชอฟนะครับกุนซือรัสเซียจะไม่มียูริเชอร์คอฟนะครับไม่มียูริเชอร์คอฟแล้วก็ ดาเลอคุชเชฟนะครับที่โดนอาการเลี่ยงนะครับจากนัดที่แล้วนะครับแล้วก็ส่วน นักเตะคนอื่นครับไม่มีปัญหานะครับ สถิติการพบกันทั้ง4ครั้งนะครับของทั้ง2ทีมนะครับนะรัสเซียชนะทั้ง4ครั้งเลยนะครับผลงาน3นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมคือ ฟินแลนด์นะครับแพ้สวีเดนมา0-2เนาะนะครับแล้วก็แพ้เอสโตเนียมา0-1นะครับ นะชนะเดนมาร์กมา1-0ในนัดที่แล้วนะครับแล้วก็รัสเซียนะครับเสมอโปแลนด์1-1นะครับชนะบัลแกเรีย1-0แพ้ แล้วก็แพ้บัลแกเรีย0-3นะครับนะโอเค ก็ ถือว่าแผงการลุกนี่ทั้ง2ทีมนะครับถือว่าสูสีกันนะครับในนัดที่แล้วเนี่ยฟินแลนด์ก็ คืออย่างไงดีฟินแลนด์ก็เจอกับเดนมาร์กแล้วเดนมาร์กช่วงตอนนั้นนี่ก็มีเขาเรียกว่า ความพร้อมของทีมนะฮะแล้วก็จิตใจเนี่ยไม่เต็ม 100% ที่จะทำการแข่งขันต่อเราบอกเลยตามตรงนะครับเพราะฉะนั้นฟินแลนด์เอาชนะมาเนี่ยก็คือแบบ เขาเรียกโชคช่วยด้วยก็ได้นะครับฝีมือก็นิดๆนะครับก็คือชนะแบบหวุดหวิดมา1-0นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดนมาร์กถือว่านะครับผลงานก็นะครับยังไงก็แล้วแต่ได้เก็บไป3แต้มนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เจอกับรัสเซียงานนี้เนี่ยนะครับ รัสเซียได้เปรียบเยอะกว่านะขุมกำลังนะครับแล้วก็จากสถิติต่างๆนะครับแล้วก็จากผู้เล่นแล้วก็จากแผนการทำทีม ของโค้ชนะครับแล้วก็รายชื่อนักเตะนะครับนะผมว่าฟันธงเลยนะครับนะรัสเซียนะฮะจะเอาชนะไปนะครับ1-0นะ โอเคนะครับไปคู่ต่อไปเลยนะครับ คู่ต่อไป5 ทุ่มนะครับตุรกีพบกับเวลนะครับ ตุรกีพบกับเวลนี่อยู่ในกลุ่ม A นะครับร่วมกับอิตาลีแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับนะ โดยที่ นัดที่แล้วนะครับเวลนะครับเสมอนะครับเวลเสมอนะครับ เวลเสมอกับ สวิตเซอร์แลนด์นะครับเวลเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์1ประตูต่อ 0-0เนาะถ้าจำไม่ผิด นะครับ นะฮะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มี1แต้มนะครับแล้วก็ตุรกีแพ้มานะครับ ตุรกีแพ้ อิตาลีมานะครับ นะฮะก็มีไม่มีคะแนนนะครับส่วนอิตาลีมี3แต้มนะครับนะ โอเค ก็มาดูแผนรูปแบบของทีมนะครับแล้วก็รายชื่อนักเตะความฟิตของนักเตะกันนะครับ เวลนี่ก็แกเรตเบลแน่นอนนะครับแกเรตเบลเป็นศูนย์หน้านะครับศูนย์หน้าก็นัดที่แล้วก็ยังไม่ได้แผงฤทธิ์เท่าไหร่นะครับนะครับ ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่ง ก็คาดว่านะครับจาก ผลประกอบการของทั้งสองทีมนะครับ ในรอบแรกนะฮะน่าจะต้องเปิดหน้าสู้กันนะครับนะ น่าจะต้องเปิดหน้าสู้กันเพื่อชิงชัยกัน เข้ารอบเป็นที่2ของสายเพื่อที่จะเข้าไปในรอบหน้านะครับนั้นเนี่ย ก็คาดว่าจะต้อง ส่งขุมกำลังทั้งหมดนะครับ วันนี้นะครับเตะที่สนามของทางประเทศอาเซอร์ไบจันนะครับ นะ ก็แนวรุกฝืดนะครับของทางตุรกีเนี่ยตอนนี้แนวรุกฝืดแล้วก็ จนต้อง3นัดก่อนนะครับตอนอุ่นเครื่องก็ยิงได้แค่4ประตูนะฮะแล้วนัดที่แล้วก็มาแพ้นะครับนั้น ก็ เสียไปต้อง3ประตูนะครับนัดแรกนะครับทางตุรกีนะครับแพ้ทางอิตาลีไปตั้ง3ประตูนะครับแล้วก็มีโอกาสยิงนะครับเพียงแค่3ครั้งนะครับแล้วก็โดนบล็อกไป2หนแล้วยิงไม่ตรงกรอบเลยนะครับนะ ก็กองหน้าของตุรกีนะครับบูลัก ยิวสมาร์ทนะครับกัปตันทีมนะฮะแล้วก็เจงกิสอุนแดรนะครับเคนานคารามานนะครับแล้วก็ฮาฮิลเดวิชโชกลูนะครับก็รายชื่อเหล่านี้ก็ต้องทำงานหนักมากขึ้นนะครับในนัดนี้นะครับนะส่วนทีมชาติเวลเนี่ย แม้รูปแบบการเข้าทำจะยังไม่หลากหลายแต่ก็มีความเก๋าของแกเรตเบลเข้ามาช่วยนะครับนะฮะแล้วก็แดเนียลเจมส์นะครับนะ คอยปั่นป่วนคู่แข่งนะครับนั้นถึงก็จะมีการเปิดบอลจากทางด้านข้างนะครับส่งให้ศูนย์หน้าตัวเป้าโดยโฉบเข้าหม่งลุ้นทำประตูโดยใช้ความสูงของแกเรตเบลนะครับแล้วก็ ความเก๋าของทางแกเรตเบลนะครับ ซึ่งคู่นี้นะ ฟันธงเลยนะครับนะ ตุรกีกับเวลนะครับตุรกีกับเวลผม ลึกๆนะฮะ เวลจะเฉือนชนะไป1-0นะครับ นะเพราะด้วยความเก๋าของนักเตะแล้วก็ความพร้อมของทีมด้วยนะครับนะฮะก็ใครคิดเห็นประการใดก็ คอมเมนต์กันได้นะครับไปคู่สุดท้ายเลยดีกว่านะครับข้ามไปคู่สุดท้ายในคู่ดึกเลย 2:00 นะครับ ตีสอง คู่ที่เป็นไฮไลท์ของคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ อิตาลีพบกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อิตาลีนี่ขุมกำลังพร้อมแน่นอนนะครับแล้วก็ยิ่งได้คว้าชัยเก็บมา3แต้มด้วยยิงไป3ประตูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความพร้อม 100% นะครับ 100% นะครับ ส่วนทาง สวิตเซอร์แลนด์นะครับสวิตเซอร์แลนด์นัดที่แล้วนะ เชอร์ดานชากิรี่เล่นดีนะครับเล่นดีทำเกมได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สูสีนะ ถึงแม้ว่าชั้นเชิงแล้วทางสวีเดนนะครับ จะสู้ ชั้นเชิงแล้วจะสวีเดนเนี่ยจะเป็นรองกว่าอิตาลีเยอะนะครับ ประมาณ 92-79 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับในรูปแบบทีมเวิร์คของทางสวีเดนมีเยอะนะครับจากนัดที่แล้วนะครับนะแล้วก็ คือนัดที่แล้วเนี่ยสวีเดนเสมอมา1-1นะครับนัดนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า สวีเดนต้องชนะให้ได้นะครับถ้าจะหวังจะเข้ารอบนะครับเพราะเนี่ย ก็คาดว่าจะต้อง เปิดหน้าสู้เหมือน หลังชนฝานะครับนะฮะแล้วก็นัดที่แล้วนะเสียดายนะที่เขาเปลี่ยน เขานำแล้ว1-0เนี่ยแล้วก็เขารีบเปลี่ยน เชอร์ดานชากิรี่ออกนะครับนะกองกลางตัวทำเกมออกนะครับ แล้วก็ทำให้ เกมมันเปลี่ยนไปนะครับ กลายเป็นลดการบุกมากขึ้นเป็นการหันมาทำสู้กันในแดนกลางแล้วทำให้ เป็นถูกตีเสมอได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โดยลึกๆแล้วผม คาดว่านะ ผมลึกๆแล้วนะผมเชียร์สวีเดนนะเพราะว่าเมื่อ นัดที่แล้วเล่นดีนะครับแล้วก็อิตาลีนี่เขาได้มาแล้ว3แต้มนะครับเพราะเนี่ยเขายิงมาแล้ว3ประตูนะครับไม่แน่นะครับนัดนี้นะครับอาจจะผลอาจจะออกมาเสมอกันประตู1-1ก็ได้นะครับฟันธงนะครับ คนเห็นต่างสามารถคอมเมนต์ได้นะผมบอกเลยเห็นต่างสามารถคอมเมนต์ได้นะครับHead to head นะครับพบกันมาแล้ว58ครั้งนะครับอิตาลีชนะ28นะครับเสมอ22สวิตเซอร์แลนด์ชนะ8นะครับ ผลงาน3นัดล่าสุดนะครับอิตาลีชนะตุรกี 3-0 นะครับชนะเช็กมา 4-0 ในนัดอุ่นเครื่องนะครับชนะซานมาริโน7-0 ในนัดอุ่นเครื่อง ส่วนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเสมอกับเวลนัดที่แล้วนะครับแล้วก็ชนะลิกเทนสไตน์นะครับ7-0นะฮะยิงเยอะเหมือนกันนะชนะสหรัฐอเมริกามา2-1 อุ่นเครื่องเหมือนกันนะครับ สกอร์ที่คาดจะ มีบางสื่อเขาก็หลายๆสื่อจะฟันธงให้อิตาลีชนะแต่ผมแทงสวนผมคือทีเด็ดชาวสวนผมบอกเลยนัดนี้ ผลออกมาเสมอเยอะมาก1-1 หรืออิตาลีอาจจะเฉือนเอาชนะไป2-1 ก็ได้โอเคฟันธงนะครับโอเควันนี้ ก็ขอเป็นคลิปสั้นๆแค่นี้นะครับถ้าใครมีความคิดเห็นประการใดนะครับสามารถคอมเมนต์ได้ นะครับคอมเมนต์ได้ก็อย่าลืมถ้า ไปชมทางที่ช่อง YouTube แล้วรบกวนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทางช่อง YouTube Win Mojito นะครับ จะขอบคุณอย่างยิ่งขอบคุณครับขอบคุณล่วงหน้านะครับแล้วก็ผมจะ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับทำคอนเทนต์ดีๆมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับแล้วอย่าลืมนะครับใน ช่อง YouTube ของผมเนี่ย นอกจากมีคุยข่าวเรื่องบอลแล้วก็จะมีการทำเครื่องดื่มครับ นะมีการทำช่วงนี้ทำเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ทำอาหารด้วยนะครับนะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็จะมีสอดแทรกมาด้วยนะครับนะก็เข้าไปชมกัน ชอบยังไงคิดเห็นประการใดสามารถคอมเมนต์ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับไร้โควิดนะครับแล้วก็ร่วมกันฉีดวัคซีนครับเพื่อชาตินะครับแล้วก็พักผ่อนกันเยอะๆนะครับวางแผนการพักผ่อนดีๆนะครับช่วงนี้ มีกีฬาให้ชมมีฟุตบอลให้ชมกันดึกนะครับต้องวางแผนกันให้ดีๆว่าเรา อยากจะชมคู่ไหนเลยแล้ว เรามีธุระปะปังอะไรจะต้องไปทำเปลี่ยนไปได้ไหมเราจะไปดูเขาเรียกไฮไลท์ทีหลังนะครับนะเลือกชมเฉพาะคู่ที่เราสนใจจริงๆ อะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ ขอย้ำนะครับ ทางผมแล้วก็ช่องของเราเนี่ยไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ